ครับผมผู้ชม เดี๋ยวนี้ก็มา นี่ครับผมผู้ชม นี่ครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันแล้วครับผม กับช่องกดเหลืองเมืองเหนือครับผม วันนี้มาซ้ำหมาย ทางผ่านไป ทำงานหรือว่าไปตลาดเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาคนเดียวครับผม ก็คือขอสาวตีมาครับ เพื่อสาวตีขายของที่ตลาดครับ วันนี้นี่ประมาณ ก็มาคนเดียว แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณเวลา 4 โมงเย็นครับผมผู้ชม แดดก็เริ่มนะครับ แสงแดดก็เริ่ม เบาบางแล้วครับผม เพราะว่ามันเริ่มจะค่ำนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ก็ค่ำเร็วนะครับเนาะ ค่ำเวยค่ำเร็วครับผม เดี๋ยวลองเดินเข้าหมายครับผมผู้ชม เพราะว่า นะครับ น้ำสวย น้ำสวย ครับผมผู้ชม มาถึงหมายแล้วครับผู้ชม ยังพอมีแสงแดดครับผม แล้วก็หมายก็สวย น้ำก็ยังแดงอยู่นะครับ ลำน้ำขานนี่เริ่มใสแล้วครับ แต่ เป็นคลองเล็กนี้ก็เริ่ม มันก็เริ่มใสเหมือนกันครับผม แต่ก็ถือว่ายังแดงกว่า ลำน้ำขานครับผม โอเคครับผม คลองเล็ก อันนี้เป็นหมาย บ้านสันขยอมนะครับ ตำบลยุหว่า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม <laughs> ลับหน่อยครับ แต่ส่วนมากจะบ่มีใครรู้จักครับผม แต่บอกตำแหน่งมาได้ครับ ว่าอยู่บริเวณนี้ แต่เป็นหมายลับเหมือนกันครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราลองมาติดตามรับชมนะครับ ว่าวันนี้สำหรับช่องกดเหลืองของเราจะมีผลงาน นักน้อยเพียงใด หรือว่าจะมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อครับ เพราะว่า สาขออนุญาตสาวตีมาครับ ลากแกขายของคนเดียวครับผม ก็เลยว่าขอมาซ้ำใหม่ เพราะว่าทริปก่อนได้ไปกับ 20 กว่าตัวครับผม โอเคครับผม ลุยเลยครับ ลงเบ็ด จะลงเบ็ดไปสองหลังครับผม แต่มาคนเดียวครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ครับ ขอตั้งกล้องประมาณนี้ครับ เหยื่อของพี่มดแดงครับผม ก็ไม่รู้สิครับ เหยื่อของพี่มดแดงครับผม วันนี้ มาค่ำน่าจะมีตั๋วครับผม เพราะว่าเหยื่อนี้ถ้าใช้กับปลากดนะครับ ถ้ามีตั๋วนี่กิ๋นแน่นอนครับ กิ๋นชัวร์ กิ๋นดุครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราลองมาลงเหยื่อกัน กับเบ็ดสองหลังนะครับเนาะ ว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูนักน้อยมอกใดครับผม โอเคครับ กับเหยื่อก็ไม่รู้สิครับ โอเคครับ ลุยเลยครับ โอ้โห จม กำลังคุยครับผม เจอแล้วครับผม ตัวแรกครับ โอ้ ลืมเอากระชังแม่ นั่น โอเคครับแมนๆครับตัวแรกครับผม ของเขาดีจริงๆครับ <laughs> โอเคครับผม เหยื่อชุด2ครับผม หยอดไป มีอาการครับลุง ไปแล้วครับชมแม่โอ้ย หลุดครับผมชม หรือว่าจะได้ใช้คันเดียวครับผม หรือว่าอาจจะได้ใช้คันเดียวครับ น่าจะโดนแล้วนะเมื่อกี้ ติดแล้วมั้ง มาแล้วครับผมผู้ชมมาแล้ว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 ครับผม อย่างผมบอกครับผมถ้ามีตัวเป็นกินครับผมของเหยื่อของพี่มดแดงครับผมสุดยอดครับ แต้มที่2ครับผม หกไปแล้วครับชมมาแล้วครับคุณผู้ชมดูครับผม สุดยอดเลยครับโอ้ย กำลังคุยครับผมกำลังคุยมาเลยครับโอ้ยกินแรงขนาดครับผม เหยื่อเขาดีจริงๆครับ โอ้ย ผมลืมเอากระชังมาครับชม ทำยังไงดี ใช้นี่ก่อนครับ กินดูกินจัดครับผม ลงไปครับผมชม โอ้ยชมดูครับ อุ้ย ลากไปติดต่อครับผู้ชม กินแรงกินดูกินจัดครับผม สำหรับเหยื่อครับ โอ้ ชมดูครับผม โอ้ย ชมดูการกิน กินแบบต่อเนื่องเลยครับ เอา ขอขาดครับชม ขาดได้ไงเนี่ย กินแบบต่อเนื่องเลยครับชม กินแล้วครับผมชมโอ้ย ลากไปแล้วครับยังมาโด ไม่ครับผม สงสัยเหยื่อเล็กไปหน่อยมั้ง พอดีคำไปเลยครับผมชม จัดไปให้พอดีคำ ครับผม มาแล้วครับผมผู้ชมมาแล้วครับผมมีตัวเป็นโดนครับผม โอเคครับ มีตัวเป็นโดนครับผม แต้มที่4ครับผม ถ้ามา ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่ากล้องซื้อมาใหม่ครับยังศึกษาบ่ดีด้วยครับผมยังเล่นไม่เป็นนะครับเนาะโอเคครับผม กำลังจะมัดขอครับไม่มีเวลามัดขอเบ็ดอีกหลังเลย ดูครับผมชมไหมโอ้ย ชมดูครับการกิน เงียบไปเลย มาแล้วครับผู้ชมมาแล้วเนี่ย ผมบอกแล้วครับผม มีตัวเป็นกินครับผมสำหรับ เหยื่อ ก็ไม่รู้สิครับ ครับผม จัดคะแนนเลยครับผู้ชม กินจัดกินดุครับผม สุดยอดครับ สงสัยได้ ตกอยู่คันเดียวมั้งครับเนี่ย ดูเลยครับชมกันเลยครับผม กินดุกินจัดครับผม นะครับชมไปแล้วครับ ดูจ้าขนาดเลยครับ มาแล้วชมมาแล้วโอ้ยสุดยอดครับผม กินดุกินจัดครับผม ผมบอกแล้ว <laughs> สุดยอดครับผม เฮ้ย กินดุกินจัดครับผม สำหรับเหยื่อพี่มดแดงครับผมสุดยอดเลยครับ สุดยอดครับ ผมลืมเอา กระชังมาครับผมผู้ชมเลยได้เอาใส่ในถังสีนี่ก่อนครับผม นะครับใส่ก็ไม่ต้องเยอะครับผมถ้าว่ารู้ว่าปลาเข้านะครับเนาะรู้ว่าปลาขึ้นก็ไม่ต้องใส่เยอะครับผม นะครับ พันๆขึ้นรอบสาย ตกคันเดียวก็พอครับผม ท่านผู้ชมดูครับผม นะครับลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับผู้ชม ลงเดี๋ยวนี้ครับผม ผู้ชมดูครับ ไม่ได้โม้นะครับ <laughs> ดูครับผม ครับนี่ครับโอ้โห ยังไม่โดนครับผู้ชมใหม่ครับใหม่ โอ้ย กินดุกินจัดครับผม ถ้าเจอเหยื่อนี้เข้าไปนี่กินดุกินจัดครับ ครับขนาดลองยังไม่ได้ใส่เพิ่มนะครับผู้ชมดูเด้อ ผู้ชมดูนะครับ ให้ผู้ชมดูเลย อุ้ยไม่ใช่ ตกใจอีกคันหนึ่ง ครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ ใส่นิดเดียวครับผมไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับถ้ารู้ว่าปลาขึ้นนะครับถ้ารู้ว่าปลาเข้าหมายครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ท่านผู้ชมดูครับผม ครับผู้ชมดูครับ กินแล้วครับผู้ชมกินแล้วโอ้โห กินแล้วครับผมลงแป๊บเดียวครับผู้ชม ชมดูครับผม ครับผู้ชมกินแล้วครับ กินแล้วครับผู้ชม เนี่ยครับผมผู้ชมโอ้ยหลุดครับผม โอ้ย ไปครับผม กินดุกินจัดครับผม ครับกินแล้วครับผู้ชม กินแล้วครับ โอ้ย ไม่โดนครับผม ต้องใหม่ครับ เนี่ยครับผู้ชม มาแล้วครับผู้ชม กินทุกไซส์ครับผม โอ้ เก็บ เก็บ เก็บก่อนครับผม กินทุกไซส์ครับผม เดี๋ยวลองหยอดเหยื่อใหม่ครับผม ท่านผู้ชมดูครับว่ากินดีไม่ดีครับผม ชมดูครับ กินจัดไม่จัดนะครับเนาะ ลองดูครับ โอ้ ครับผู้ชม กินแล้วครับผม ไม่โดน ติดตอครับผู้ชม ไปครับผม เหยื่อหมดแล้วมั้ง ไปแล้วครับผู้ชม มาแล้วครับผม ผู้ชมดูครับ โอ้โห ผู้ชมดูไซส์ครับผม โอ้ สุดยอดนะครับ อย่างที่ผมบอกครับผม ของเขาดีจริงๆ ครับ ไป เดี๋ยวครับ โอ้ ของเขาดีจริงๆ ครับ เต็มกำมือครับผม ผู้ชม สุดยอดครับ ได้ใช้แค่คันเดียวครับผมผู้ชม อย่างผมบอกครับ ถ้ารู้ว่าปลาขึ้นก็ไม่ต้องใส่เยอะครับผู้ชม เดี๋ยวต้องได้วิ่งไปเอาไอ้กระชังมาก่อนครับ ลืมกระชังครับผมผู้ชม ลืมกระชังไว้ที่รถครับผม ครับผมผู้ชม วิ่งไปเอากระชังมาหอบเลยครับ เดี๋ยวครับ สงสารปลาครับ ต้องเอามันเทลงในนี้ก่อนครับผม กินแล้วมั้ง เทก่อนครับผม อึ๊บ ครับผม ชม แต้มที่ได้ครับผม เดี๋ยวเราแช่ก่อนครับ ให้มันฟื้นก่อน แช่ก่อน แช่ก่อน อึ๊บ อ้าว นี่ก็ค่ำแล้วนะครับ รอเวลาครับผม ดูเวลากำ ทิ้งสาวตีทำงานคนเดียวครับผม ครับลองดูว่าจะมีแต้มเพิ่มไหม ผม ลง2 คันเลยครับผม กินแล้วครับผู้ชมกินแล้วติดแล้วครับผู้ชมติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับผมติดโอ้ย อะไรเนาะโอ้ย ผมว่าติดแล้วนะผู้ชมเนาะ โอ้ มันอย่างนี้เลยครับผม ติดอะไรเนี่ย ขาดเลยครับลากเข้าตอครับผมผู้ชม เอา ลากเข้าตอลากเข้าตอ เลยครับผม ติดแล้วครับผู้ชมมาแล้วครับผู้ชมมาแล้วครับผม เอาชนได้ครับผมต้องรอครับผมต้องรอต้องรอครับผม โอ้ กลืนเลยครับผม อร่อยจนต้องกลืนครับผมผู้ชม โอ้ นาน สงสัยได้มัดใหม่อีกแล้วมั้งเนี่ย วันนี้ก่อนครับ อร่อยจนต้องกลืนเลยครับผม เอา ใหม่ครับผม เดี๋ยวลองเอาคันนี้ตกก่อนครับผม นี่ ครับผู้ชมดูครับผม ครับชมกินแล้วครับ กินแล้วครับผมชมมาแล้วครับผมโอ้โห โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โห โอ้ยกินต่อเนื่องเลยครับเกือบหลุดครับผม มันมีพงหญ้าตรงนี้ครับผมโอเคครับสุดยอดครับ กินดุกินจัดครับผมผู้ชม ลองคันที่สองครับผมผู้ชม เผื่อจะมีแต้มมีตัวเพิ่มนะครับ เพราะมาคนเดียวครับผม ทุลักทุเลหน่อยครับผม โอ้โห โอ้โห โดนแล้วครับผมผู้ชม โดนแล้วครับผม มาแล้ว ผมบอกแล้วครับผม ถ้ามีตัวเป็นโดนครับผม โอ้ย ครับ ครับผมผู้ชม ลงเลยครับผม โอเคครับผม มันก็หลายช็อตอยู่ครับผู้ชม <laughs> หลายช็อตนะครับที่พลาดไปที่ว่า ผมเล่นกล้องบ่เป๋นเตื้อนะครับเนาะ แล้วก็เฮาบ่ฮู้ว่าจังหวะตี้กล้องตัดนะมันจะเป๋นกี่นาทีหรือว่ายังไงครับ บ่ใจ้ว่าเล่นบ่เป๋น ก็คือยังไม่ได้ศึกษาครับผม เอาเป็นประสบการณ์ดีกว่าครับผม ครับ ป๋าออกเหมือนกันครับ ท่านผู้ชมดูครับผม ไกลๆ นี่ครับผม ใส่เป็นป๋าอื่นครับผม ป๋าดุก ป๋าตะเพียนครับผม แต่สำหรับปลากดเดี๋ยวนี้มันเริ่มเงียบไปแล้วครับผม ไม่ยอมขึ้นเลยครับผม โอเคครับผม ก็ค่ำแล้วครับผมผู้ชม แล้วก็ถึงเวลาตี้ว่า ก็ค่ำแล้วครับ ก็ถึงเวลาตี้ว่าเฮาจะได้เก็บของแล้วครับผมผู้ชม เพราะว่าทิ้งสาวตี้ขายของคนเดียวครับผม เดี๋ยวเฮามาลองสรุปผลงานกันครับผม โอเคครับ ลองสรุปผลงานกันครับผม ครับผม <laughs> ผมจะบอกว่า หลังจากวิ่งไปเอากระชังมาครับ แล้วก็ได้เพิ่มสองตัวครับ แล้วก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ เริ่มค่ำแล้วครับ เพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับเนาะ โอเคครับผม ผู้ชมดูครับผม โอ้ ก็มันน้อยนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองนับท่านผู้ชมดูครับผม เดี๋ยวลองนับท่านผู้ชมดูครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ตัวครับผมผู้ชม โอเคเลยครับ ไซส์สวยๆ สรุปว่าชั่วโมงครึ่งกับ 14 ตัวของเฮาก็โอเคครับผม ก็สำหรับเนี่ยครับ เหยื่อของพี่มดแดงครับผม อันนี้ยังไม่ได้เปิด ก็เปิดกระปุก นี่กระปุกใหม่ครับผม พอดีมีน้องๆ เขาสั่งมาครับผม เลยเอาพกมาตวยครับผม เพราะว่าเขาจะมาเอาที่ตลาดครับผม นะครับ ก็ไม่รู้สิครับ ครับผม กิ๋นดีกิ๋นจัดครับผม เหมือนที่ผู้ชมเห็นเมื่อกี้ครับ ที่ผมถ่ายให้ดูครับผม เรามาคนเดียวเลยครับผม ถ้ามาสองคนน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ โม้หรือเปล่า <laughs> โอเคครับผม ก็ฝากไว้ตวยครับผม ก็ไม่รู้สิครับ เหยื่อของพี่มดแดงครับผม สุดยอดครับ กิ๋นดีกิ๋นจัดครับผม ครับผม อย่างใดก็ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่างใดก็เหมือนเดิมครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับ สำหรับช่องกดเหลืองเมืองเหนือครับ ช่องเล็กๆ ครับผม ช่องกำลังพัฒนาอย่างที่บอกไปทุกคลิปเนาะครับเนาะ พยายามจะหาหมายหาแต้ม หาผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูตลอดเวลาครับผม โอเคครับผม อย่างใดก็ขอฝากเหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามนะครับเนาะ โอเคครับ ครับผม อย่างใดผมก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนครับผม ต้องไปจ้วยสาวตี้ขายของก่อนครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมครับ